สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็ กำลังจะออกไป ที่เอ่อ กำลังจะออกไปที่บ้าน อะไรนะบ้านบ้าน อ่าบ้านทุ่งศรีเมืองใช่ไหมคะบ้านทุ่งศรีเมืองนะคะเพราะว่า จะไปเอา ดอกไม้นะคะ จะไปเอาดอกไม้ ดอกไม้ ที่วันนี้วันพระใช่ไหมคะก็จะไปเอาดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ที่เขาจัดไว้อย่างสวยงามมากสาวดำจะออกไปเอา เมื่อกี้นี่ก็ได้ไปหาใหญ่ก้าวนะคะ ไปหาใหญ่ก้าวแล้วก็ไปหา อ่า ยายกูลนะคะไปเอาสูตรหวยนะคะ ซึ่งอ่ายายยายก้าวกับยายกูลของเขา แกก็เข้าอยู่เรื่อยนะคะเข้าสามตัวโต๊ดอะนะคะแฟนคลับย้อนไปดูได้เลยนะคะของยายก้าวกับยายกูลน่ะนะคะ งวดนี้ให้มากันน้อยตัวมากเลยทีเดียวนะคะให้มากันน้อยตัวมากสาวดำก็ยังงงอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างก็พยายามคัดที่จะให้ได้น้อยตัวแฟนคลับก็ลองจดเอาไว้ดูนะคะ เดี๋ยวสาวดำไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวสาวดำ สาวดำเอาไอ้กระดาษก่อนจะเอาไอ้กระดาษที่จดมาเมื่อกี้นี่ โอ้ยเนี่ยไปไกลเกิน โอ้ย สาวดำคนจดไว้แซ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมแป๊บเดียว เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งกับไปหาน้ำออกมากับนี่ก็ ยายสูตรยายเก้าเพิ่นยายเก้าเพิ่นอยู่บ้านน้อง น้องน้องน้องไอ้น้องแว้งห้วยไส้จ้ะท่านผู้ชม ยายเก้าเพิ่นบอกว่าเลขสิมีเบิ่นเด้องวดนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกนาง <laughs> เพิ่นบอกว่ามีเลข ห้า ห้า เออสามห้าสามมาซั่น แล้วก็มีเลข อ่าห้า สองสองแล้วก็มีเลข อ่า ห้าไอ้หนึ่งห้าหกท่านผู้ชมของยายเก้าแล้วก็อันหก เอ้ยแล้วก็แปดหกสามท่านผู้ชม ของยายเก้าเด้อค่ะเด้อแปดบานนี้ของยายกูลของยายกูลเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นนอนมึก ขึ้นนี่เนาะเพิ่นบอกนางว่า มื้อนี้ล่ะจ้ะนางก็ไปเอากับเพิ่นจ้ะ แต่นางไปเอากับเพิ่นมาแล้วเนาะท่านผู้ชมของยายกูลสอง ห้าสี่ ท่านผู้ชม ให้สองห้าสี่ แล้วก็สอง ห้าสองแล้วก็ สาม แปดแปด แล้วก็หก หนึ่งหนึ่งในของยายกูลนะจ๊ะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ค่ะนางก็เลยว่าเอ้า เลขจังไดคืออั่น ไปเบิ้ลหลายแทนยายซั่น งวดนี้มันสิมาเบิ้ลล่ะว่าซั่น เพราะว่าอันอันยายกูลเพิ่นอยู่ไอ้บ้าน ละหานนาค่ะ ส่วนอันยายเก้าเพิ่นอยู่บ้าน อิหยังล่ะบ้านบ้าน บ้านหยังเนาะบ้านหนองบ้านหนอง บ้านหนองแวงค่ะท่านผู้ชม ยายเก้าเพิ่นอยู่บ้านหนองแวงค่ะ อ่าส่วนน้องปานี่เพิ่นอยู่พูนเดี๋ยวเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นอยู่บ้านบ้านกอกบ้านหนองหญ้าสมงท่านผู้ชม บ้านย่าสมงถึงเพิ่นเอิ้นบ้านน่ะเพิ่นว่าเอาไปเอากับเพิ่นมาค่ะ เออ บุญวังได้ว่าดีว่านั่นนั่นก็ไปเอามาท่านผู้ชมเอามาให้แฟนคลับจัดเพราะว่าสูตรของเพิ่นก็เข้าทั้งสามตัวเพิ่นก็ยังเข้าโต๊ดเดี๋ยวเพิ่นก็ให้บ่หลายตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้บ่หลายตัวค่ะ สาวดำก็เลยเอามาให้แฟนคลับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ของใหญ่ของของของตาเก้าเอ๊ะแต่หวยว่ามันมันสิมาเพิ่นบ่ท่านผู้ชม อันผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะสามห้าสาม ห้าสองสองเนี่ยเก้าเหรอ หนึ่งห้าหก แปดแปดหกสามของยายเก้าได้อค่ะเด้อ อันนี้ของยายกูลยายกูลคุณยายกูลให้มาสองห้าสี่ สองห้าสอง สามแปดแปด หกหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมเบิ่งดูล่ะว่าคือจังมีไอ้ นี่หมดเฮ้อ เออมีไอ้นี่หมดเลยจ้ะมีอันมีหวยเบิ้ลหมดทั้งนั้นเลยสองพุสองเท่านี่เพิ่นเฮ็ด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแฟนคลับจ๋านะคะ อ่าจดไว้นะค่ะนะจดไว้จดไว้เลยค่ะอย่าว่าบ่จดนะจ้าจดไว้ของผู้ใดเขาเฮาก็ฮู้ของผู้ใดบ่เขาเฮาก็เฮาจะได้ตามต่อค่ะ สาวดำก็กำลังสิไปไอ้ร้านน้องเจี๊ยบผลไม้ท่านผู้ชม ร้านน้องเจี๊ยบผลไม้ไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวนะคะ อ่าทั้งสองตัวทั้งเข้าวิ่งและให้มาให้มาบางครั้งก็สองหางบางครั้งก็หางเดียวของเขาอ่ะนะคะร้านน้องเจี๊ยบผลไม้อ่ะ แฟนคลับอ่า ดูได้เลยดูย้อนหลังได้เลยค่ะมีหลักฐานชัดเจนนะคะ อ่าอาจารย์ที่ให้หวยมาเนี่ยเป็นสิบยี่สิบอาจารย์อยู่ในช่องของสาวดำเนี่ย ก็ ก็เป็นหวยที่ สามตัวทั้งนั้นเลยนะคะบางทีก็เข้าโต๊ดบางทีก็เข้าตรงเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนนะคะ สาวดำก็บอกว่าอาจารย์งวดนี้เอาเจ๋งๆนะ เอาเจ๋งๆเอาให้ได้เจ๋งๆเอาให้ได้ <laughs> เอาให้ได้นะอาจารย์น่ะเนาะ อ่าเพิ่นก็ว่าเต็มที่แล้วว่าอาจารย์บุญช่วยเราก็ว่าเราเต็มที่มาแล้วว่าซั่นเนี่ย อืม บ่มีสองโตเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่มีสองโตบนล่างยังบ่มีเลย เป็นเฮ็ดสามโตทุกคนแล้วค่ะ เนาะค่ะเนาะ หวยแม่สมุทรปราการ เพิ่นอัน ว่าสิส่งให้นางอัน มือไอ้จักน้อยนี่ล่ะค่ะเนี่ยประมาณจักคือแม่นเราส่งมาแล้วบุไอ้ไอ้โทรศัพท์เล่มไอ้โทรศัพท์ไอ้เครื่องนั้นของนางอยู่ในบ้านบุกะโทรศัพท์ที่ติดต่อกับแม่สมุทรปราการน่ะ เออเราอาจจะส่งมานางบอกนางมื้อคืนเราสิส่งมื้อนี้ล่ะจ้ะท่านผู้ชมส่ง เพิ่นบอกว่าแม่จะส่งวันนี้แหละท่าน อ่าเพิ่นบอกว่า นั่นนะลูกอ่านางบอกแม่ว่านะแม่อย่าส่งมาเร็วหลายซั่นเนาะ คันส่งมาเร็วหวยมันดังนางว่าจั่งซี้ หวยดังแฟนคลับเขาว่าบ่ให้แม่ส่งมาเร็ว ให้แม่ส่งมา ไอ้นั่นมันจังค่อยบ่ดังว่าซั่น อืมหลายคนหลายความคิดบางคนก็ว่าให้แม่ส่งเร็วๆโลดจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า หาซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นเพิ่นผู้จังนึงก็ว่าบ่ต้องให้แม่ส่งไว้หรอกพี่สาวดำ ให้แม่เพิ่นส่งมาตั้งแต่อัน ไอ้ใกล้ๆตอนหวยสิออกพุ่นว่าซั่นผู้จังนึงก็ว่า ให้ส่งเร็วๆบางคนก็บอกว่าให้ส่งช้าๆ <laughs> โอ้ย เนาะ อืมมันเป็นของธรรมดาอยู่แล้วนะแบบนี้ <laughs> นะคะ ผู้หนึ่งว่าให้ส่งเร็วๆผู้หนึ่งบอกว่าให้ส่งใกล้สิออกพุ่นมันจังค่อยหวยจังบ่อั้นว่าว่าจังซี่ล่ะนางก็เลย เอ้า สรุปแล้วเฮ็ดจังไดนี่เอาเอาเอาแบบอั้นหรือเอาแบบ บ่อั้น คันเอาแบบอั้น เอาก็ซื้อบ่ได้แล้วเนาะ อืมมันบ่ค่อยสิปานใด ไอ้นางก็เว้าแฟนคลับฟังตามนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม อ่าแฟนคลับคอมเมนต์มาว่าจังซี่ไลน์มาว่าจังซี่ นางก็ <laughs> นางก็เว้าให้แฟนคลับนางฟังแบบนี้เนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างใจพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดนางก็ เว้าให้แฟนคลับฟังนะค่ะเนาะ อืมเฮาเฮาไปห้ามใจเขาบ่ได้ดอกค่ะ มันมีขาวมีดำมีถูกมีผิด มีสวยมีขี้ฮ้ายมีจนมีรวย <laughs> มันมันของคู่กันอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมแนวจั่งซี้ค่ะเฮาก็ อ่ามีทางเดียวตั้งแต่ว่า เฮาอ่านคอมเมนต์แล้วสิ คอมเมนต์ว่าดีเฮาก็ ดีใจคอมเมนต์ว่าบ่ดีเฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจค่ะมันสิได้บ่เป็นกรรมต่อกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม เอาเอานางก็ อยากให้แฟนคลับเป็นคือนางนี่ล่ะ <laughs> บ่ต้องไป นั่นเนาะค่ะเนาะแล้วตั้งแต่สิว่า ดีว่าชั่วบ่มีผู้ใดรู้เท่าใจเฮา เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะอันเพิ่นให้มานางก็เอามาเว้าให้แฟนคลับฟังตามที่เพิ่นให้มาสูตรของแต่ละคนสูตรของแต่ละอาจารย์ก็บ่คือกันเด้จ้ะ สูตรแต่ละคนสูตรแต่ละอาจารย์เฮาบ่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าอาจารย์ใดสิเข้าอาจารย์ใดสิถูก ตั้งแต่ตัวอาจารย์เองผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรขึ้นมาเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันล่ะจ้าว่า ว่ามันสิเข้าว่ามันสิถูกเพียงแต่เพิ่นน่ะมีสูตรแล้วเพิ่นมั่นใจที่เพิ่นเฮ็ด อ่าอ่าม้วนที่เพิ่นเป็นอาจารย์คิดสูตรหวยนี่มีตั้งแต่ม้วนเพิ่นเฮ็ดตลอดเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดมาเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปี อ่าเว้าง่ายๆว่าจนรู้แนวทางว่า อ่าคันเลขงวดนี้มันออกจั่งซี้ มันออกรัฐเอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนี่เนาะมันออกหยังแหน่สิเพิ่นก็เอามาจับเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ถูกถือเพิ่นก็จับสูตรนั้นไว้จำสูตรนั้นไว้เพิ่นก็มาเฮ็ดทุกงวด บางเทื่อก็ผิดงวดหนึ่งผิดสองงวดแล้วก็ถูกมาสามสี่ห้างวดจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็ เพิ่นก็อ่าใช้สูตรแต่ละคนจับสูตรบ่คือกันจั่งสูตรแม่สมุทรปราการนี่ เนาะค่ะเนาะ แม่เลาก็ว่ามื้อเที่ยวก่อนนางเฮ็ดนั่นบ่บ่เข้านะ ของแม่ของแม่เพิ่นเพิ่นเข้าเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นนั่ง เป็นจั่งใดบุนางไอ้ไอ้จำบ่ได้แล้วไอ้ที่ว่านางเฮ็ดงวดสูตรแม่สมุทรปราการที่แรกมื้อนี้แม่มื้อวานมื้อวานนี่แม่โทรมาว่าให้สาวดำเฮ็ดสูตร ของแม่ ลงหน่อยลูกว่าซั่น งวดมีงวดนั้นนางเฮ็ดบ่เข้านางเลยบ่เฮ็ดอีกแม่เลาบอกต้องขยันฝึกต้องขยันหัดว่าซั่นเลาว่าน่ะ นางก็เลยเว้าให้แฟนคลับฟังนางก็ สิได้เฮ็ดตามที่แม่เพิ่นบอกนั่นล่ะจ้า คือกันกับนางหัดเฮ็ดไอ้หน้าปกนั่นล่ะหน้าปกที่มันมีตัวหนังสือขึ้นน่ะ อ่านางก็บอกแล้วว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางก็เฮ็ดบางอันก็ได้บางอันก็โหลดแล้วก็ไปบางอันโหลดแล้วก็บ่ไปนี่ก็นางก็พยายามมื้อนี้ นางเบิ่งอยู่มื้อเช้าลงไปคลิปหนึ่งเออได้ <laughs> คลิปนี้นางก็สิเฮ็ดแล้วเบิ่งว่าสิ สิอันได้บ่เพราะว่านางหัวแต่เฮ็ดได้ มื้อนี้บ่นางก็บ่ฮู้ว่ามื้อ นางเฮ็ดมื้อเช้านี่ได้บัดนี้ตอนค่ำนี่บ่ายนี่ค่ำนี่สิเฮ็ด อีกสักคลิปสองคลิปเดี๋ยวเบิ่งว่าสิ นั่งโหลดนี่เลาสิไปบ่ สิมีตัวไอ้นี่ขึ้นบ่สิมีตัวไอ้ ไอ้สิมีตัวอิหยังก็เอ้ยสิมีไอ้ตัวหนังสือขึ้นหน้าปกบ่ <laughs> เนาะก็เนาะ แต่ว่านางก็บ่ท้อค่ะนางเฮ็ดของนางไปเรื่อยๆนางเอาจนได้ล่ะค่ะ อิหยังก็ตามนางจะต้องเอาจนได้ถ้านางฝึกอิหยังหัดอิหยังนางก็จะต้องเอาจนได้ค่ะ อ่า เอาจนได้ค่ะคำที่ว่าเอาชนะใจตัวเองก่อน ถึงจะไปเอาใจชนะ เอาถึงจะไปชนะใจคนอื่นได้ถ้าชนะ ใจตัวเองไม่ได้แล้วจะไปชนะใจคนอื่นได้ยังไง ที่พอเราสอนมาแต่นางเป็นเด็กน้อย แม่นความเพิ่นทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม พออ่านพอนางน่ะเพิ่นสอนละเอียดละเอียด นางนี่ตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้ไป เนาะตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้อั่น ไปอั่น บ่ทันได้อันไปจากอันอันโลกนี้เนาะเพิ่นเฝ้า เฝ้าสอนเฝ้าสอนลูกสอนเต้านางนี่สิเป็นคนที่จำ จำแม่นแล้วก็จำที่พ่อสอนน่ะเลาเว้า อ่าลูกเอ้ยซั่นน่ะ มึงอันเฮ็ดหยังก็ตามมึงจำคำพ่อไว้ คันสมมุติว่ามึงไปก้นไร่ก้นนาไปถือจอบถือเสียมถือ อิหยังไปก็ตามลูกเอาจับไปแล้วลูกก็ต้องเอากลับมาซั่นว่ายกตัวอย่างเช่น ไปเกี่ยวข้าวเอาแล้วว่าไปเกี่ยวข้าวผู้จังหนึ่งเอาเคี้ยววางไว้กับไอ้หม้องเกี่ยวแล้วว่าน่ะบ่ดีดอกลูกมันบ่อันมันบ่มีอัน ไอ้ไอ้มันบ่มีความเรียบร้อย มึงเกี่ยวแล้วแล้วมึงเอาขึ้นมามึงก็ถือมาพร้อมมันมันบ่แม่นของหนักถือมาแล้วก็มาล้างเช็ดดีๆแล้วก็เอาเกาะไว้แล้วว่าน่ะเกาะไว้หม้องใดล่ะจำไว้เอาอีอีหล่ามึงเกาะไว้หัวเสานี่มึงเกาะไว้นี่ล่ะ ซึ่งเมื่อเช้ามามึงอาบล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวกินน้ำสิไปเกี่ยวข้าวมึงก็ถือลงไป อ่าว่าเฮ็ดบัดยามอันเฮ็ด เกี่ยวข้าวแล้วยามเลิกงานมึงก็ถือขึ้นมาแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็เอาเกาะไว้หม้องเก่าเนี่ยแล้วว่าน่ะ เฮ็ดจั่งซี้ ทุกอย่าง แล้วลูกสิกลายเป็นคนที่มีไอ้ สติสิกลายเป็นคนที่ไอ้อัน อ่ามีมีสมาธิแล้วว่าน่ะแม่นความเลาอีหลีจ้ะ อัน บัดนี้ยามบัดนี้เอาเฮามาไว้มันเป็นหม้องเป็นที่เป็นทางบัดยามเฮาสิไปไสเฮาก็หยิบเอาง่ายๆแล้วก็บ่หลงบ่ลืมเลาว่าแม่นความเลาอีหลีบักจกจั่งซี้เอาไปก้นดินก้นหญ้าเฮ็ดหยังแล้วก็ตาม เฮ็ดแล้วแล้วเอาจับเอามาเอาขึ้นมาบ้านพร้อมมาล้างล้างต้องล้างเด้ลูกก็ซั่นเลาว่าน่ะล้างล้างให้สะอาดแล้วก็เกาะไว้ บักจกน่ะเอาหาหม้องคองไว้ให้น้ำมันไหลลงให้น้ำมันไหลลงให้สะเด็ดให้มันแห้ง เลาว่าน่ะยามมื้อยามยามเวลาสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ตามอีลูกก็หยิบไป แล้วลูกกลับมาลูกก็ต้องถือมาพร้อมเอามาไว้หม้องเก่ายามลูกสิเฮ็ดอิหยังลูกก็รู้จำหม้องได้ลูกก็ลูกไปหยิบหม้องหั้นทุกมื้อทุกมื้อลูกก็บ่ลืม ก็กลายเป็นคนที่ เฮ็ดหยังก็เรียบร้อยเฮ็ดหยังก็เป็นระเบียบแม่นความพ่อพ่อนางสอนอีหลีก็พ่อกับแม่นางสอนนี่โอ้โหเฉียบขาดเลย จนว่าทุกมื้อนี่ล่ะนางน่ะเว้าที่จริงตามจริงนางนี่เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนเจ้าระเบียบเป็นเจ้าคนเจ้าเรียบร้อยนะค่ะล้างถ้วยล้างชามพ่อแม่สอนนี่โอ้ย อีหล่ามึงล้างมึงต้องกดแบบนี้เด้อสมัยตะกี้มันบ่ได้มีฟองน้ำเด้เนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้เพิ่นก็เอาเศษผ้า เศษผ้าเศษเสื้อที่เฮาใส่แล้วสมัยตะกี้เนาะแม่เพิ่นบอก อีหล่ามึงก็เอามาถูเด้อซั่นว่า สมัยตะกี้มันบ่ได้มีดอกค่ะไอ้ไอ้ไอ้ซันไลต์น่ะเพิ่นก็เอาผ้า อ่าใส่ไอ้ใส่ถังว่าซั่นเอาน้ำถ้วยชามแล้วหั่นก็เอาผ้านั่นถู ถูน้ำถูน้ำนึ่งให้หมดแล้วอั่นถูให้ละเอียดเด้อลูกเอ้ยมึงต้องถูทั่ว อ่าข้างนอกข้างในถูให้ทั่วๆลูกน้ำที่สองล้างถูอีกน้ำที่สามล้างถูแล้วมึงก็จะค่อยเอาความไว้ คันล้างบ่สะอาดถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนหมอแหกแตกโบนเนี่ยมันสิมื่นเราว่าแม่นความเพิ่นอีหลีจ้ะ เฮาต้องถูสันผู้จังนึงโอ้ยนั่งนั่นแหละนั่งก็ได้อันนั่นแหละสอนลูกสอนหลาน นั่งเห็นกับตาผู้จังนึงเนี่ยโอ้ยล้างถ้วยซ้ำเนี่ยเอาสกอตไบรท์เอาฟองน้ำลูดลูด แมบแมบสองเทื่อข้างในแล้วก็ลูดลูดสองเทื่ออันดากถ้วยซ้ำนั่นโอ้ยบ่บ่อันนั้นเลยท่านผู้ชมแบบว่าบ่บ่สะอาดเลยในนั่งเห็นกับตานะ อืม นั่งเห็นกับตาเลยล่ะ บ้านนี่นั่ง ให้ว่านั่งเนี่ยพ่อกับแม่นั่งสอนไว้นี่สุดยอดเลยค่ะนั่งนี่จำทุกอย่างเลยค่ะพอพอเราเราเลยเคยชมนั่งว่า อีหลานเนี่ยมึงสอนหยังมึงจำดีเนาะลูกเนาะทำมาเออลูกเอ้ยมึงสิแต่เจริญรุ่งเรืองละ พ่อแม่สอนหยังมึงจำดีกวาดบ้านกวาดเฮียนคือกันต้องกวาดให้สะอาดกวาดให้เรียบร้อยให้ทุกซอกทุกมุมมันมีอีหยังว่างอยู่เฮาก็ต้องยกขึ้นซะก่อนยกขึ้นแล้วก็กวาดกวาดออกมาให้สะอาดแล้วก็จังเอาของที่ยกมาน่ะไปวางไว้คือเก่าเรียกว่าสะอาดนอกสะอาดในสะอาด สะอาดนอกสะอาดในสะอาดในหัวใจเฮาเพราะฉะนั้นเวลาเฮาเฮ็ดหยังก็สิติดนิสัยในเรื่องความดีๆนะจ๊ะท่านผู้ชม อืมเว้าเรื่องยาวนั่งก็ได้ <laughs> เพราะว่าคันเว้าเรื่อง เอ่อคนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอนคนโบราณเพิ่นเว้าหยังนั่งมักจำดีๆจ้ะคันเว้ามันก็เป็นแค่ของน้องไปโลดแล้ว <laughs> โอเคจ้า เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะค่ะเนาะแฟนคลับจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะสวัสดีจ้า